สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปิดแอปทางลัดจากหน้าจอแจ้งเตือนนั่นเอง อันดับแรกให้คุณผู้ชมทำการดาวน์โหลดแอป Tile Shortcut Quick ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนั่นเอง เมื่อคุณผู้ชมเจอลิงก์แล้วก็แตะเข้าไปเลยครับผมปึ๊บ หลังจากนั้นกดติดตั้งปึ๊บ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานปึ๊บ แตะไปที่เครื่องหมายบวกปึ๊บ แตะไปที่วงกลมสีน้ำเงินปึ๊บ แตะไปที่แอปปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมเลือกแอปที่ต้องการ ยกตัวอย่างเป็น Facebook แล้วกัน ผมจะแตะเข้าไปที่ Facebook ปึ๊บ หลังจากนั้นก็เลือกรูปแบบของไอคอนนะครับและไอคอนของ Facebook นะครับ ขอเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็แตะเข้าไปครับปึ๊บ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมแตะเครื่องหมายถูกปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่ Facebook ตรงนี้ปึ๊บ แตะที่ว่างตรงนี้ปึ๊บ แตะเครื่องหมายคำถามปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้คุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรฮะ back กลับอย่างเดียวเลยฮะ back กลับปึ๊บ หลังจากนั้นกดปุ่ม Home ปึ๊บ อันดับต่อไปให้คุณผู้ชมนะครับ แตะทางด้านบนแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แถบแจ้งเตือนนะครับผมปื๊ด แล้วก็อีกหนึ่งครั้งครับปื๊ดนะครับ ในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ 3 จุดตรงนี้นะครับนะฮะที่เป็นลักษณะเป็นตัว N สีส้มเล็กๆเนี่ยครับผม แตะเข้าไปปึ๊บ เลือกลำดับปุ่มปึ๊บ หลังจากนั้นนะฮะให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะค้างในส่วนของ Tier 1 นะครับ หรือว่า Tier 1 ตัวนี้ครับผม แตะค้างแล้วลากลงมาเก็บบริเวณนี้นะครับนะโอเค แตะค้างไว้นะครับคุณผู้ชมปึ๊บค้างไว้แล้วลากลงมานะครับ แล้วหาพื้นที่ว่างนะครับผมในส่วนนี้โอเค ปล่อยปึ๊บนี่ครับผม ในส่วนนี้นะครับ ผมต้องการให้ Tier 1นะมาอยู่ข้างล่างนะครับผมจะทำการแตะแช่ตรงแถบนำทางนี้ไปไว้ด้านบนนะครับแตะไว้ด้านบนปล่อยโอเค ตอนนี้ Tier 1ก็มาอยู่ด้านล่างแล้วนะหลังจากนั้นเสร็จสิ้นครับ แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นแตะปุ่ม Home ออกไปเลยปึ๊บ โอเคนะครับ คราวนี้คุณผู้ชมก็ลูดลงมาจากแถบแจ้งเตือนลงมาปึ๊บ แล้วปัดไปทางซ้าย จะเห็นว่านะครับแอป Facebook ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ ถ้าหากคุณผู้ชมอยากได้เพิ่มอีกก็นะครับได้นะครับนะฮะก็แตะปุ่ม Home ออกไปครับปึ๊บ แล้วเลื่อนหาแอป Tile นะครับนี่ฮะ Tile Shortcut แล้วก็แตะเข้าไปปึ๊บ แล้วก็แตะเครื่องหมายบวกนะฮะแตะเครื่องหมายบวกปุ๊บ แล้วแตะไปที่แอป ปุ๊บ หลังจากนั้นเลือกแอปที่ต้องการนะครับคุณผู้ชม ผมก็เป็นแอป Messenger แล้วกันเราก็แตะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกรูปแบบไอคอนนะฮะปุ๊บ หลังจากนั้นแตะเครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ฮะเครื่องหมายถูกปุ๊บ โอเคนะครับ อันดับต่อไปก็กดปุ่ม Home ออกไปเลยปุ๊บ แล้วก็เลื่อนนะฮะแถบแจ้งเตือนลงมานะครับปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเดิมฮะไปที่3จุด ปึ๊บ แตะที่ลำดับปุ่มปึ๊บ หลังจากนั้นใช้นิ้วแตะ Tier 2 หรือว่า Tier 2 นะครับนะแตะค้างแล้วหาที่ลงบริเวณนี้นะครับแตะค้างเลย ปึ๊บ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ปึ๊บนี่ครับว่าง หลังจากนั้น เสร็จสิ้นปึ๊บ กดปุ่ม Home ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมาใหม่ นะลงมาใหม่ แล้วปัดไปซ้าย จะเห็นว่านะครับ Messenger ก็มาแล้วนะครับโอเคเปิดใช้งาน Facebook ก่อนปึ๊บ แล้วก็เข้ามาในส่วนของ Facebook แล้วนะครับโอเคสมมุติเราจะเปิด Messenger แล้วก็ลูดลงมาจากแถบแจ้งเตือนนะครับ นะฮะปัดไปทางซ้าย เปิด Messenger ปึ๊บ ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของแอป Messenger แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีเปิดแอปทางลัดจากหน้าจอแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for you ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ